นางสุภัทธาเอานางสุภัทธาก็ได้ อนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่ก็มีลูกชายคนหนึ่งลูกสาวสาม สร้างวัดสร้างวามาแล้วลูกสาวนี่ดีหมดทุกคน มหา สุภัทธา จุล ภัทธา สองพี่น้องเนี่ยบรรลุโสดาบันหมด เช้ามาก็ไปนั่งเฝ้าโรงทานแจกคนทุกคนยากแทนพ่อพ่อไปเป็นหัวหน้าให้ทานเฮือนได้เสียเอาบุญอนาถาบิณฑิกเศรษฐีเป็นหัวหน้า คือไม่ออกกันเป็นหัวหน้าผ้ามูเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ได้อยู่เฮือน เวลาตื่นมาบ้านโน้นจะทำบุญบ้านนี้จะทำบุญอนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่จะไปเป็นหัวหน้า ส่วนลูกสาวอยู่ที่บ้านเป็นหัวหน้าทานก็มีโรงทานก็ไปแจก ต่อมาก็แต่งงาน ลูกสาวคนโตแต่งงาน บรรลุธรรมเป็นโสดาบันแล้วก็ไปอยู่บ้านผัว ต่อมาก็ลูกสาวคนกลางรับหน้าที่แทน แจกทาน พอแต่งงานแล้วก็ไปอยู่กับผัวเหลือลูกสาวหลา สุมนา เทวี ลูกสาวหลานี่ มากินมาทานแทนพ่อแต่ว่ามีธรรมะสูง สูงกว่าพี่สาวสูงกว่าพ่อบรรลุธรรมถึงสกิทาคามี ให้ทานโยกๆยังไข่ เป็นไข้ก็แจกทานแจกไปหมดแล้วก็ไข้หนักบอกคนใช้ว่าวันนี้ ฉันคงจะไม่รอดนะ ฉันคงจะทำการกิริยาเป็นแน่แท้เพราะว่าไข้หนักไปบอกบิดาของฉันมาที ไปบอกพ่อมา พ่อมาถึงลูกสาวนี่นอนอยู่ที่โรงทาน พ่อมาถึงก็มาปลอบใจให้คนใช้คนงานเอาไปที่บ้านที่ปราสาท พ่อก็ไปเฝ้าลูกพ่อมาแล้ว ลูกอย่ากลัวเลยพ่ออยู่ใกล้ๆนางนี่ก็บอกพ่อว่าอะไรนะน้องชาย เธอว่าอะไร พ่อตกใจ เข้าใจว่าลูกสาวนี่เพ้อไม่มีสติเวลาจะตายเห็นพ่อเป็นน้องชายเธอต้องตกนรกแน่นอนตกใจมากเลย แม้ลูกของเราเนี่ย ได้ฟังเทศฟังธรรมทำบุญให้ทานไม่ขาดให้ทานหยกๆวันนี้ แล้วก็มาไข้ บัดนี้สติของเธอไม่มีเลยที่จะไปอยู่กับกุศลสัมปทาที่เธอกระทำมา เธอเพ้อเห็นพ่อเป็นน้องชาย ก็เลยบอกว่าลูกนี่พ่อของเธอนะ เธอกลัวอะไรลูกพ่ออยู่ใกล้ๆไม่ต้องกลัวอะไรนะน้องชาย มีอะไรหรืออย่าเป็นห่วงพี่สาวเลย พ่อยิ่งหนักเข้าไปอีก ในบ่ายมาวันนั้นนางก็ตาย พอตายปั๊บไปกราบพระพุทธเจ้าร้องไห้อนาถาบิณฑิกเศรษฐีนี่ร้องไห้ พระพุทธเจ้าว่าร้องไห้ทำไม หม่อมฉันไม่ได้ห่วงชีวิตของสุมนา ลูกสาวของหม่อมฉัน หม่อมฉันเข้าใจดีว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงจะต้องแตกสลายไปแต่หม่อมฉันเป็นห่วง คติของเขา คือหนทางไปแห่งชีวิตแห่งวิญญาณเขา เมื่อเวลาเขาจะตาย เขาไม่มีสติเลยเขาเห็นพ่อเป็นน้องชาย เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าท่านก็ยิ้มยิ้มท่านบอกว่าชอบแล้วอุบาสก คือหาบดีนั้นถูกแล้ว เธอไม่ได้บ่นเพ้ออย่างไม่มีสติเธอมีสติ เธอห่วงคือหบดีต่างหากเล่า เธอเป็นพี่สาวโดยธรรม ลูกสาวของท่านนั้นบรรลุธรรมถึงสกิทาคามิผลแล้ว แต่ตัวท่านเป็นเพียงโสดาบัน ลูกสาวเนี่ยเก่งกว่าเป็นพี่สาวได้เพราะว่ามันเก่งกว่าโสดาบันแล้ว เพราะเหตุนั้นอย่าได้เป็นห่วงเลย คติของนางนั้นบัดนี้นู่นไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิต นั่นคือคนดี ที่ได้ทำบุญใน วัตคามินีแต่ได้ทำสิ่งที่ดีที่งาม พระพุทธเจ้าเลยบอกว่า อิทะโมทติ เปจะโมทติโสโมทติโสปโมทติ อุปยัตถะ วิสุทธกัมมังเขาเห็นแต่กรรมอันประเสริฐของเขาบริสุทธิ์ของเขา เขาเพลิดเพลินในโลกนี้เขาเพลิดเพลินในโลกหน้า ทีนี้เรามาดูว่าคนเป็นๆนี่นะ เราทุกวันเนี่ย ทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมถ้ามีธรรมะศรัทธาศีลจาคะปัญญาในจิตในใจเวลาตายเราจะไม่อสัมมูลหกาลังกโรติ ไม่ตายอย่างเพ้อคลั่งไม่ตายอย่างหลงลืมสติ จะดีใจ ตายเหมือนกับกองสมบัติรออยู่ข้างหน้า เหมือนพ่อใหญ่ดีตายที่บ้านหนองสองห้อง เป่าจ้อยจ้อยจนหอดมือตาย สร้างโลกสร้างล้านไว้ ตายแล้วอย่าเอาหนังเอาหมอลำมาเล่นนั่งงันเฮือนดีอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนิมนต์พระมาสวดอภิธรรม 7ทุกคืนแล้วให้แปลเป็นภาษาไทยเด้อลูกเด้อ เนี่ยพ่อใหญ่ดีก็สั่งไว้ขนาดนั้น เมื่อเผาศพพอไปมนต์อาจารย์สมภพมาเทศเด้อคนที่ได้ฟังเทศที่ได้บุญ สั่งลูกจ้อยจ้อยจ้อยบ่ต้องขึ้นหอดพอเด้อ ขันผู้ใดขึ้นหอดพอเฮ็ดคือพอเด้อพอผ้ากินผ้าท่านผ้าเขาวัดฟังธรรม พอบ่ตกนรกดอกพอไปสวรรค์ ชั้นจาตุมมหาราชไปเป็นหัวหน้าบัวชีพราหมณ์ผู้หนักเขามาเอา จาตุมนี่อยู่น้ำเฮาเนี่ย หลังพวกของ มิจฉาทิฏฐิกินเหล้าเมายาคนโบราณว่าสั่นจาตุมตีกองกินเหล้า มีเทวดาขี่เหล้าก็ได้ มวนกุ๊บมดหันกันไปตกนรก แต่บางพวกก็บวชชีบวชพราหมณ์ อย่างในเฮามานั่งสำราบอยู่มู่นี่ เขาเจ้ามานั่งน้ำอยู่กับว่าจ้าเฮาบ่เห็น เขาเจ้ามาฟังเทศน์น้ำอยู่กับว่าจ้าเฮาบ่เห็น ถาม เมียสจถนอมมาหนองพ่อ เขาว่าพื้นนี่ยักษ์ซี่หาเหมือแล้วก็มาจังหันดอก เมียสจถนอม พ่อตายไป40 ปี 30 ปี บ่เคยฝันเห็นพ่อจะอักเถื่อ เมื่อหนึ่งฝันเห็นพ่อมาหา ฟ้าวมาหาอาตมามาตรงนี้ปีกายปีก่อน มาถามว่าอาจารย์ แล้วไปเทศบ้าน หน้าแต่อยู่บ่แล้ววะ วันที่5แล้วไปเทศบ้านหน้าแต่อยู่บ่แล้ววะ ไปให้แล้วเขามานิมนต์คอยไว้ตั้งแต่หึงผลมาท่าน เขาเป็นผู้ไทยเด้ พอพูดจบเนี่ยแกร้องไห้เลย ร้องไห้โฮโฮโฮขึ้นมาเอาเงินออกมา 1,000 บาทใส่ซอง ใส่จานเอามาถวายอาตมา เจ้าให้เอ็ดหยัง ให้ขึ้นฮอดพ่อว่าสัน ขอทำบุญเฮ้อพ่อขอน้อยเด้ เมื่อคืนฝันเห็นพ่อมาหา พ่อมาเลยเอาผ้าพาดบ้ามาบอกขึ้นเฮิรนว่าสัน อีลาเฮ้อกูสูบยาน้ำมึงเด้กูจะกินข้าวมึงห่อเฮ้อกูเด้กูฝาว ฟังถูกหรือไม่ภาษาผู้ไทย กูฝาวว่าสัน ลูกสาวก็เลยถามว่าเจ้าละฝาวไปหยังดนๆค่อยละบ่เห็นเจ้าสะก็เห็นเจ้ามาเฮิรนเด้ค่อยจะเฮ้ยเจ้าอยู่เจ้ากินกูฝาว ฝาวไปฟังเทศ อาจารย์สมภพเพิ่นมาเทศบ้าน นาเตวันที่5ว่าซั่น โอ้วันที่5เจ้าคือละไปแต่หัวปีแท้มื้อนี้มันวันที่29นึงว่าซั่น กูยานบ่ได้บ่นั่ง เข้าไปเบิดแล้วพุ่นมึงเห็นบ่ย่ำยาบ แกบอกว่ามองไปมีแต่คน แต่บางคนก็ใส่ขาวบางคนก็ ธรรมดา ไปเป็นหมู่ย่ำยาบแล้วไปฟังเทศ นั่นคือพวกเทวดาชั้นจาตุมมหาราชที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็มี อยู่ชั้นต่ำๆนี่ มีสิทธิ์มีโอกาสดีกว่าชั้นสูงๆ เพราะว่าอยู่ใกล้พระสงฆ์องค์เจ้าผู้มีศีลมีธรรมผู้ที่ใฝ่ธรรมมีเชื่อทางสัมมาทิฏฐิได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม มาจังหันบ่ได้ไปหาสิงใจผู้อื่น เทวดาซุ่มเนี่ย โพ้นไปหาสิงใจบ้านนั่นเมืองนี่ให้มาจังหัน ไทยบ้านแพทย์ยังอยู่ใกล้ๆยังเสกข้าเจ้าไปสิงบ่ได้พญามารสิงก่อนไปสิงคนอื่น ขันสมสิเลี้ยงกันกลุ่มบ่พระหลายๆเนี่ย เทวดาอยากได้บุญกามี ก็เลยถามพ่อว่าเจ้าสิฟ้าวไปหยังเขาไปก้อนเบิดแล้วมึงเห็นบ่ย่ำย่าบ่กูย้านบ่มีบ่นั่งว่าซั่น อาจารย์สมภพละมาเทศวันที่5ว่าซั่น แม่นอลีพ่อตื่นขึ้นก็ ส่วนผัวมาหลอดมาถาม อาจารย์เราไปเทศบ้านนาเตอยู่บ่ว่าซั่น วันที่5ไปอลีแล้วเขาเจ้ามาม่นค่อยอยู่พอพูดเท่านี้แหละแกก็ร้องไห้เลย มันยังไกลนะแต่เวลาวันที่5ของเรานั้นมันเป็นเวลาไม่กี่นาทีของเขา50 ปีของพวกเราเท่ากับ1 วัน ของชาวจาตุมหาราช100 ปีของพวกเราเท่ากับ1 วันของชาวดาวดึงส์200 ปีเท่ากับ1 วันของพวก ยามา400 ปีของพวกเราเท่ากับ1 วันของพวกดุสิต มันเป็นอย่างสันเด เพราะฉะนั้นบางคนที่จื้อชาติได้ตายปั๊บ มาเกิดปุ๊บ จื้อได้ ขัดตายปั๊บแล้วไปขึ้นสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชชั้นดาวดึงส์ชั้นดุสิตจังมาเกิดใหม่ลืมเลยมันดนโพด บ่ดนจังได้มือเดียวมัน400 ปีที่เฮาคน มาในอยู่บนสวรรค์ชั้น ดุสิตนั้นมัน 4,000 ปีทิพย์ เอาเข้าไปทำไมเจ้าบาทนี่ เอา400คูณเข้าไปมึงดูบาทเนี่ย โว้ยเจ้ามันจะโกรธปีบุญเนี่ย มาเกิดลืมมัดมันดน เพราะฉะนั้น บางคนเขาจำชาติได้เขาตายปั๊บเขาไปเกิดปุ๊บ บางคนหัวขมองเก่ง เกิดมาเก่งกว่าคู่ใหญ่ เด็กน้อยเมืองเลย คู่ใหญ่ยังมาคิดลูกคิดเนี่ยมันคิดในใจอายุ5-6 ปีเนี่ยเก่งกว่าคู่ใหญ่คน บวกลบคูณหารเขาเรียกว่า IQ สูง บางคนเล่นดนตรีเกิดมา5 ปีนี่ เป็นบัดดีดพินเป่าแค้น มันเป็นอย่างของเก่าเขา เขาเป็นหมอแค้นเก่าเขาเป็นหมอดนตรีเก่าตายปั๊บเกิดปุ๊บ จังสีมันจื้อได้มันว่าได้ลืม ที่ว่าเด็กอัจฉริยะเด็กอัจฉริยะ อายุ10 ปีมีความรู้มากกว่าด็อกเตอร์ นั่นคืออัจฉริยะมาแต่ก่อนพอ บ่ได้ไปขึ้นสวรรค์บ่ได้ตกนรกตายปั๊บแล้วมาเกิดของเก่ามันยังอยู่ จะว่าไปแล้วอาตมานี่คนหนึ่งคือจะบ่ได้ไปขึ้นสวรรค์น้ำเพิ่น บ่ได้ไปตกนรกน้ำเพิ่นหรอกตายคลอนี่จะไปเกิดหันแค่แลอยู่หันละคือ คนป้ายเวียนมาไปบ้านเอิญเมืองทานบ่โดนบ่เป็นรถ คือจึงเคยบอก ไปอยู่เมืองแขก ไม่นานเลย เราพูดภาษาแขกเฉย คนไทยบอกว่ามาเกิดด้วยผิดแต่ย่ำได้ เวลาแขกกับฝรั่งทะเลาะกันต้องมาตามอาตมาไปเป็นล่าม เวลาฝรั่งด่าแขกเขาก็แปล เวลาแขกด่าฝรั่งเขาก็แปล แปลให้ฝรั่งฟังแปลดีๆบ่แปลเนี่ยมันด่ากันมันสิผิดกัน เหตุให้มันดีกันมันก็ดีบ่บาปดอกตัวให้เขาตีกัน ไปอยู่น้ำมูผู้ไทยคือจังเฮาเคยเป็นผู้ไทย ไปหาย่อยก็เป็นย่อยขึ้นหันนี่ห่วยมันบ่ได้ไปเกิดใส่ว่าผู้ขาดยังว่ายังคิดอยู่เลยนี่ วนไปเวียนมาอยู่น้ำมูนี่ละ เป็นอันว่าพวกเราเนี่ย ถ้าจะอยู่ในระดับ วัฏฏะ คามินี ก็อย่าให้มันเวียนลงไปทางต่ำให้พยายามพอกพูนสิ่งที่ดีที่งาม